สวัสดีค่ะ รายงานผลการดำเนินงานของสมาคมการค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทย ปัจจุบันสมาคมมีสมาชิกสามัญจำนวน สิบ บริษัท คณะกรรมการบริหารสมาคมดำเนินงานตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่กำหนดไว้ เพื่อให้อุตสาหกรรมเติบโตอย่างยั่งยืน สมาคมจัดตั้งคณะกรรมการเทคนิคและคณะกรรมการแรงงานเพื่อให้ข้อคิดเห็นและผลกระทบในเชิงปฏิบัติ ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสมาคมการค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทยอย่างเป็นทางการ ในงาน Pet Fair Southeast Asia โดยได้รับเกียรติจากพณท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กรมปศุสัตว์ สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม ร่วมแสดงความยินดีกับสมาคม ผู้บริหารสมาคมให้การต้อนรับคณะของอธิบดีกรมปศุสัตว์ เข้าเยี่ยมชมคูหาสมาชิก สมาคมจัดกิจกรรมแข่งขันกอล์ฟกระชับมิตร และสังสรรค์ปีใหม่ เพื่อเสริมสัมพันธ์กับภาครัฐและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง สมาคมบริจาคอาหารสัตว์เลี้ยงในสถานการณ์โควิด สิบเก้า บริจาคปลากระป๋องเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และร่วมสมทบทุนการศึกษากับกระทรวงพาณิชย์ สมาคมได้รับรางวัลสมาคมการค้าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านคุณภาพของการให้บริการ ผลงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมเข้าร่วมประชุมกับภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน แปดสิบสี่ ครั้ง สมาคมจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการประชุมวิสามัญทุกสองเดือน และจัดประชุมเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนและส่งเสริมการค้า สมาคมทำงานร่วมกับภาครัฐและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมและแก้ไขปัญหาสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยง ดังนี้ การเสนอข้อมูลเพื่อขอยกระดับสิทธิประโยชน์ การลงทุนในกิจการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงเกรดพรีเมียม ซึ่ง บี โอ ไอ เห็นชอบเพิ่มสิทธิระดับ เอ สอง ให้กิจการผลิตอาหารประกอบการรักษาโรคสำหรับสัตว์เลี้ยง การเร่งแก้ไขวิกฤต ราคาวัตถุดิบไก่สูงต่อเนื่อง ร่วมกับกรมการค้าภายใน กรมปศุสัตว์ และสมาคมผู้ผลิตไก่เพื่อส่งออกไทย การจัดทำวิดีโอ Thailand Premium Pet Food เป็น สาม ภาษา เผยแพร่ต่อสาธารณะทั้งภายในและต่างประเทศ การประสานกรมปศุสัตว์ให้ช่วยอำนวยความสะดวกการส่งออกชิปเมนต์เร่งด่วนในช่วงวันหยุดพิเศษตามที่รัฐบาลประกาศกำหนด การเสนอให้มี One Stop Service สินค้าอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งต่อมากรมปศุสัตว์ได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมอาหารสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร
ทำด้วยใจ ทำให้ไว ทำได้จริง
การส่งเสริมจริยธรรมแรงงานและสิทธิมนุษยชน สมาคมเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาแรงงาน เอ็ม โอ ยู ผ่านทางสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรม สมาคมร่วมเป็นอุตสาหกรรมนำร่อง ขับเคลื่อนแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี หรือ จี แอล พี ร่วมกับสภาหอการค้าและกระทรวงแรงงาน โดยจัดกิจกรรม จี แอล พี Visit ออนไลน์ และจัดทำรายงานประจำปี การส่งเสริมการลงทุนและการค้า สมาคมร่วมคณะทำงานบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน โดยคัดค้านการใช้มาตรการตอบโต้การทุ่มตลาดสินค้าแผ่นเหล็ก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนกระป๋องบรรจุอาหาร สมาคมร่วมเป็นวิทยากรให้ข้อมูลและทิศทางของอุตสาหกรรมสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงไทยในงานสัมมนาต่างๆ การนำเสนอข้อมูลข่าวสาร สมาคมรวบรวมข้อมูลและสถิติอาหารสัตว์เลี้ยงจากแหล่งต่างๆ จัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อรายงานกิจกรรมสมาคมและความเคลื่อนไหวในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยง ช่องทางติดต่อและอัปเดตข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ อีเมล และ ไลน์ ของสมาคม ขอบคุณค่ะ